ถ้าคุณกำลังมองหาไมล์จักรยานดีๆ ฟังก์ชันเยอะ ราคาไม่แพง คลิปนี้มีคำตอบ เมื่อคุณเริ่มจะจริงจังกับการปั่นจักรยาน คุณก็ศึกษาหาข้อมูลว่าทำยังไงจะทำให้คุณปั่นจักรยานได้เก่งขึ้น แล้วคุณก็ค้นพบว่าถ้าคุณมีอุปกรณ์ตัวช่วย เช่นเซ็นเซอร์วัดความเร็วรอบขา เซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ power meter ไปจนถึง smart trainer ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้คุณปั่นจักรยานได้เร็วขึ้นทันที แต่จะเป็นตัวช่วยในการซ้อมของคุณทำให้คุณปั่นจักรยานเก่งขึ้น แข็งแรงขึ้นได้ครับ คราวนี้คุณก็ค้นพบว่าอุปกรณ์เหล่านี้ต้องใช้ร่วมกับไมล์จักรยาน คุณก็มาดูไมล์จักรยานที่คุณใช้อยู่ อ้าว เชื่อมต่อได้ไม่ครบ เช่นไม่รองรับ power meter หรือ smart trainer เป็นต้น หรือในอีกกรณี คุณอาจจะไม่ได้ต้องการปั่นให้ชนะใคร แต่ต้องการปั่นท่องเที่ยวไปสถานที่ต่างๆ แต่ปัญหาก็คือคุณไปไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน คราวนี้คุณก็หาข้อมูลจนค้นพบว่าอ๋อมีไมล์จักรยานที่สามารถนำทางได้ด้วย ช่วยให้คุณไม่ต้องกลัวหลงอีกต่อไป แล้วคุณก็เริ่มมองหาไมล์จักรยานที่จะมาตอบโจทย์การปั่นของคุณได้ แล้วคุณก็ค้นพบว่าไมล์จักรยานที่มีคุณสมบัติเหล่านี้ ราคาค่อนข้างสูง บางเครื่องราคาหลักหมื่นก็มี ซึ่งคุณก็อาจจะไม่มีงบประมาณเพียงพอ คลิปนี้ผมมีไมล์จักรยานที่สามารถตอบโจทย์เหล่านี้ได้ ในราคาแค่ประมาณ 2,000 กว่าบาท มาเล่าให้คุณฟังครับ ซึ่งก็คือเจ้าไมล์จักรยานตัวนี้ครับ iGPSPort รุ่น BSC 200 เรามาดูกันเลยครับว่าเจ้าไมล์จักรยานตัวนี้มีคุณสมบัติอะไรบ้างครับ ไมล์ BSC 200 เก็บข้อมูลการปั่นจักรยานของคุณได้แบบละเอียด ไม่ว่าจะเป็นความเร็วระยะทางเส้นทางการปั่น ความชันของเส้นทาง ปั่นขึ้นเนินกี่เมตร ลงเนินกี่เมตร บันทึกไว้หมด เก็บเอาไว้ในตัวไมล์จักรยานได้มากถึง 400 ชั่วโมง แล้วก็พอเชื่อมต่อกับแอป iGPSPort ในมือถือ ก็สามารถเก็บข้อมูลไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของ iGPSPort ได้ แถมยังส่งต่อข้อมูลไปยังแอป Strava หรือ Training Peak ได้อีกด้วยทำให้คุณสามารถกลับมาดูข้อมูลย้อนหลัง รวมถึงเก็บสถิติการปั่นของคุณได้แบบไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลจะสูญหาย แถมยังแชร์ให้เพื่อนดูทางโซเชียลเน็ตเวิร์กได้อีกต่างหากครับ แล้วก็ยังมีระบบ Auto Start Stop ซึ่งคุณตั้งค่าเองได้ว่าจะให้ไมล์เริ่มบันทึกเมื่อจักรยานเคลื่อนที่เร็วแค่ไหน และหยุดชั่วคราวเมื่อความเร็วต่ำกว่าแค่ไหน ตัดปัญหาเรื่องการลืมกดเริ่มกดหยุดครับ ไมล์ BSC 200 มีขนาดหน้าจอ 2.5 นิ้ว จัดว่าไม่เล็กไม่ใหญ่ มองเห็นได้ชัดเจนเวลากลางวัน และมีระบบ backlight ทำให้มองเห็นได้ชัดเจนเวลากลางคืนเช่นเดียวกันครับ แถมหน้าจอก็ยังสามารถแสดงผลได้ถึง 8 ค่าใน 1 หน้า แล้วก็ยังตั้งค่าหน้าจอได้ถึง 8 หน้าจอ เรียกว่าดูได้สารพัดค่าที่คุณต้องการ เพราะสามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ง่ายๆในมือถือผ่านแอป iGPSPort แถมตัวไมล์ยังกันน้ำระดับ IPX7 เพราะฉะนั้นปั่นลุยฝนได้ไม่ต้องกลัวไมล์พังครับไมล์ BSC 200 เชื่อมต่อกับดาวเทียมได้ถึง 5 ระบบ เรียกว่าคุณสามารถนำไปใช้ในส่วนไหนของโลกใบนี้ก็ได้ แถมมีความถูกต้องแม่นยำแน่นอน ไม่ต้องง้อเซ็นเซอร์วัดความเร็วครับ แถมไมล์ตัวนี้ยังมีฟังก์ชันการนำทางได้อีกด้วย โดยบอกเส้นทางได้แบบโค้งต่อโค้ง โดยสามารถกำหนดจุดหมายที่คุณต้องการไปผ่านแอป iGPSPort แล้วก็ส่งต่อไปที่ตัวไมล์คราวนี้เวลาคุณเอาจักรยานไปปั่นในที่ที่ไม่เคยไป ก็ไม่ต้องกลัวหลงอีกต่อไปครับไมล์ BSC 200 สามารถเชื่อมต่อเซ็นเซอร์เพิ่มได้ดังนี้ 1. เซ็นเซอร์วัดความเร็ว ในกรณีที่คุณต้องการใช้เวลาปั่นจักรยานในบ้าน 2. เซ็นเซอร์วัดความเร็วรอบขา 3. เซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ 4. Power Meter 5. Smart Trainer 6. ระบบเกียร์ไฟฟ้าครับ ซึ่งรองรับทั้งสัญญาณแบบ ANT+ และ Bluetooth พูดง่ายๆก็คือใช้ได้ทั้งเซ็นเซอร์รุ่นเก่าแบบ ANT+ และรุ่นใหม่ที่เป็น Bluetooth ครับ และอีกฟังก์ชันที่สำคัญของ ไมล์ BSC 200 ก็คือโหมด Training ที่ทำให้คุณสามารถกำหนดโปรแกรมซ้อมแล้วปั่นตามที่คุณตั้งไว้ เป็นตัวช่วยไม่ให้คุณลืมเวลาซ้อมโปรแกรมที่บางทีมีหลายขั้นตอน ถ้าอาศัยจำเอามีโอกาสลืมได้สูงครับ ซึ่งโหมดนี้ใช้ได้ทั้งปั่นในบ้าน และการปั่นข้างนอกครับ และยังสามารถใช้ได้กับ Smart Trainer โดยที่เจ้า Smart Trainer จะช่วยปรับความหนืดให้ตามโปรแกรมที่คุณตั้งไว้ได้อีกต่างหากครับ แบตเตอรี่ของไมล์ BSC 200 ชาร์จ 1 ครั้งใช้ได้นาน 30 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นปั่นไกลๆนานๆ ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดกลางทางครับ และพอร์ตชาร์จเป็น USB Type C เสียบง่าย ไม่ต้องคอยเล็งให้ถูกด้านเหมือนพอร์ตชาร์จสมัยก่อนอีกต่อไป สรุปเจ้าไมล์ BSC 200 เหมาะกับใคร จริงๆ แล้วไมล์จักรยานตัวนี้ใช้ได้ตั้งแต่มือใหม่ไปจนถึงมือเก่าขั้น advance และสาย touring สาย audax ก็ใช้ได้ครับ เพราะสำหรับมือใหม่ ไมล์ตัวนี้ราคาไม่แพงมาก เริ่มต้นคุณก็ใช้ดูความเร็วระยะทางเส้นทางการปั่น แล้วพอปั่นไปสักพักก็สามารถหาซื้อเซ็นเซอร์หรืออุปกรณ์เสริมต่างๆ มาเชื่อมต่อได้ โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อไมล์จักรยานใหม่ครับ ส่วนมือเก่าไมล์ตัวนี้ใช้ซ้อมได้ครอบคลุมทุกรูปแบบการซ้อมอยู่แล้วครับ ส่วนสายท่องเที่ยวฟังก์ชันการนำทางใช้ได้จริงไม่มีหลงครับ คุณจะหาซื้อ ไมล์ BSC 200 ได้ที่ไหน ไมล์ BSC 200 ตอนนี้ยังไม่มีวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่เท่าที่ผมดูจากใน Shopee จะเป็นการส่งจากต่างประเทศในราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้น เรียกว่าฟังก์ชันเพียบในราคาสุดเร้าใจครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ iGPSPort ที่ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้ผมทดลองใช้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ